อ่าสวัสดีค่ะมื้อนี้ครัวนางน้อยชาแนลจะพามาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งสิแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อเบิ่งนู้นนี่มีแหนงมีหน่อมีหยังมันหน่อบ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้พามาเบิ่งยายให้ยายเราแกงหน่อไม้กำลังทุบเลยค่ะ เบิ่งอันนี้หน่อสดๆเลยเมื่อกี้บ่ได้นำเราไปเราไปซับเอาในกออืมลืมอีหลีลืมไปนำไปเบิ่งยายสิแกงหน่อไม้สดเด้อมื้อนี้พี่น้องมากินน้ำแซ่บน้ำกัน เบิ่งดูของใส่นี่บ่อึดค่ะหลายจักเฮ็ดจักผักหวานจักมักอึมักบวบแซ่บแน่นอนมื้อนี้ใส่ปลาแดกนัวๆเข้าไปต้มและต้มให้มันจืดซะก่อนค่ะผดอกๆเลยกำลังต้มผักหวานผักสะแงงผักอีตู้มึงดูค่ะมักอื้อมักบวบเห็ดขอนขาวเห็ดกระตันอู้ครบทุกผักใส่น้ำยานางแล้วต้มแล้วแล้วอันนี้ต้มออกมาแล้วจืดแล้วใส่ปลาข้อนำ
กอง กองอยู่บ่นี่
<laughs> เราก็ว่าปลาข้อน้อยสองตัวบ่ต้องกองยายเขากองให้แล้วน้ำยานางก็เคี่ยวคักขนาดเบิ่งดูบ่แซ่บบ่ทนละค่ะมื้อนี้เราบอกว่าเราบ่ใส่ให้ได้ผักเน่าเราย่านพิษไข่มึงเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปตำข้าวเบื่อแล้วข้าวเบื่อกันโอ้ยย่างคักฮะมาเบิ่งบัดแล้วไปแล้วบัดนี้ติดก้นเดี๋ยวบ่เอาบ่
หลายแล้ว
เติมน้ำลงไปจักหน่อย
ตื่มมาแล้วตื่มหลาย
ไปแล้วหมักบวบให้เฮ็ดใส่หมักบวบเฮ็ดและทุกอย่างใส่ลงไปแล้วค่ะทำมาเบิ่งยามมันฟดบัดนี้ผักขนาดเลยแดกเด้อค่ะเด้ออันนี้ปูกินนี่สุดยอดอีหลีไห้ปลาแดกค่ะสามสี่สี่ปีเลยได้ปลาแดกไห้นี่โพดโพค่ะบ่แซ่บบ่ทนแล้วค่ะมื้อนี้ตอนสำคัญค่ะขั้นตอนสำคัญเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ <laughs> เราใส่ก่อนหน้านี้แล้ววางสามบ่วงหมดแล้วค่ะ <laughs> บ่ต้องห่วงดอกเอาปลาแดกมากองใส่รถแบบนี้ค่ะปลาแดกมากองเลยมึงดูค่ะเด้อนี่อู้กำลังฝดหอมขนาดเลยหอมสุดยอดแดกใส่แล้วค่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอดความนัวล้ำลึกแกงหน่อไม้นี่ปลาแดกนะส่วนสำคัญนะคะถ้าปลาแดกบ่แซ่บนี่ก็บ่แซ่บคือกันค่ะใส่เข้าไปโลดผงชูรสใส่ซำใดก็บ่แซ่บซิมละเรานำเฮ้อ ใส่ปลาร้าอะไรเรียบร้อยเหลือใส่ผักค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เหลือผักอันนี้โตลงไปกันปิดไฟแล้วค่ะโอ้เดือดแห้งอีหลี เป็นตาแซ่บอีหลีนะคะ โอ้เบิ่งด้วยค่ะเด้อนี่โอ้ย หน่อไม้ก็อ่อนๆค่ะ ซับเอาจากกัน กอมันเลยค่ะเบิ่งดูโอ้ บ่แซ่บบ่ทนแล้วค่ะมื้อนี้ ทุกอย่างพอดีแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วก็เอาพอเลย ปิดปิดเลยเนาะไฟเนี่ย ปิดไฟเรียบร้อยแล้วความมันแล้วก็แล้วเลย คนเลย โอ้หอมอีหลีค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บนำกันเดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่งค่ะ แซ่บค่ะนัว โอ้ยคัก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 ค่ะ
เหมือนใส่เมือง
มาเบิ่งค่ะนำกันค่ะ คลิปนี้ กินให้เบิ่งแล้ว ตักสวดถ้วย มีแต่ตอนหน่อไม้แซ่บขนาดค่ะนัวแซ่บบ่ยายแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ยสุดยอดนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ค่ะ
แซ่บอีหลี อืม
มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บนำกันสำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยค่ะเด้อขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แกงมื้อนี้แซ่บอีหลี
เจอกันคลิปหน้าค่ะ เบิ่งดูค่ะนี่สวัสดีนะคะ
อืม